Is this one name?
شلة.
Huh?
شلة.
Sheila.
Mm.
What kind of food?
Beans, beef, and.
ซึ่งทางสามีพีทรี่นะคะบอกว่ามันเป็นเหมือนแกงถั่วรวมมิตรนะคะ มีถั่วหลากหลายชนิดในนี้นะคะ มีมักกะโรนี แล้วก็มีผักโขม มีกระเทียม มีเนื้อนะคะ บางทีเขาก็เอ่อบางคนก็ทำไม่ใส่เนื้อนะคะ แต่นี่เขาทำใส่เนื้อมาให้นะคะ เอ่อครอบครัวที่ทำมาให้สามีเนี่ยนะคะ เขามีเชื้อสายอิหร่านนะคะ เหมือนกับว่าเป็นการทำแจกนะคะ ทำแจกเป็นทานนะคะ ไม่ได้ให้มาแค่สามีนะคะ เอ่อยังทำแจกคนอื่นด้วยนะคะ และที่ให้สามีมาเนี่ย อ่าให้สามีเอาหม้อนะคะ จากทางบ้านไปให้นะ หม้อใหญ่ ได้มาสองหม้อนะคะ หม้อหนึ่งก็ให้ทางบ้านสามีอีก หม้อหนึ่งก็ให้ทางญาติสามีนะคะ อ่าแล้วก็ยังมีอีกหม้อหนึ่งนะคะ รอบสองนะคะ ยังให้มารอบสองอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเห็นตอนท้ายคลิปนี้นะคะ ว่าขนาดของหม้อที่มีขนาดไหนนะคะ ว่าใหญ่ขนาดไหน ก็รสชาตินะคะ จากที่พี่ที่ชิมก็โอเคค่ะ ก็อร่อยค่ะ แต่ว่าพี่ที่ เอ่อเป็นคนที่ไม่สันทัดเรื่องการกิน ถั่วสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเป็นเรื่องถั่วรวมมิตรนะคะ พี่ที่เอ่อเลือกกินเฉพาะนะคะ ไม่ได้ไม่ได้กินหมดทุกอย่าง แต่ว่าก็ เอ่อ แม่สามีตักมาให้พี่ที่ก็ ทานหมดนะคะ ก็กินได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเลือกกินนะคะ แกงถั่วนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะคะ เพราะว่าหาคนทำอร่อยเนี่ยยาก มันไม่ได้ทำง่ายนะ ไม่ได้ออกมาอร่อยได้ง่าย เช่นล่ะ แกงรวมมิตรถั่วใส่ผักโขม ใส่มักกะโรนีแล้วก็เนื้อนะคะ มีคนให้สามีมานะคะ เต็มหม้อเลยนะคะ หม้อใบนี้ คลิปนี้พี่ที่มารีวิวแกงถั่วสไตล์อิหร่านนะคะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ คลิปหน้าหรือคลิปถัดๆไปจะเป็น เอ่อเกี่ยวกับอะไรพี่ที่ยังไม่ทราบได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าพี่ที่จะไปค้นหาคลิปอะไรมาได้ หรือรวบรวมคลิปอะไรมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังได้นะคะ เอ่อหรือพี่ที่จะไปถ่ายคลิปอะไรมาเล่าใน เอ่อคลิปถัดๆไป ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe พี่ที่นะคะ จะได้ดูคลิปถัดๆไป อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ